แต่ซุ้มเสียงพอมีพละกำลังพอมี ที่จะช่วยผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ผู้เป็นบิดามารดาคือพุทธเจ้า ผู้ที่เอาธรรมเอาวินัย ออกมาประกาศพระศาสนาตั้งแต่ 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบัน เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานคณะสงฆ์ ก็ได้รวมตัวกัน ทำสังคายนา ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัย เพื่อเป็นถาวรวัตถุในพุทธศาสนา ต่อมาจนถึงปัจจุบัน เลิศประเสริฐที่สุด สมควรที่พวกเราจะรักษา และปฏิบัติตาม บุญมีจริงบาปมีจริง นรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง ข้อวัดปฏิบัติตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาเป็นทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลจริง ตราบใด ที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลจนถึงวันพรุ่งนี้ เป็นวันที่หลวงปู่ได้โปรดลูกโปรดหลานอยู่ที่นี่10 กว่าปี 19 มิถุนายนเรารวมตัวกันครั้งเดียว ไม่มีการงานใดๆที่นี่นอกจากการงานภาวนาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น ต้องการที่จะเห็นพละกำลัง ของชาวพุทธเราที่เป็นพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน กำลังนี้ จะสามารถทำให้พระพุทธศาสนา ยืนยาวยืดยาวต่อไป ชั่วลูกชั่วหลาน ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ที่เป็นคำสัตย์ที่ตายตัว ที่เป็นพระสัทธรรมออกจากพระโอษฐ์แก้วของพระพุทธเจ้า ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ เมื่อเรารู้ เราเห็นเราได้ยินได้ฟังแล้วก็รวมตัวกันซะทั้งพระเถรเณรชีอุบาสิกา รวมตัวกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ให้ดำรงคงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนา คู่กับประเทศชาติบ้านเมือง คู่กับสถาบันสืบสืบไปชั่วลูกชั่วหลานตลอดอนันตกาลขอโมทนาด้วยสาธุ